สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เรามีรถกระบะตอนเดียวปี สองพันยี่สิบ เพลาลอยเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของตัวสภาพแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันว่าคันนี้ถูกใจไหมคันนี้ตรงสเปคไหมนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจนะครับหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของตัวรถรุ่นนี้โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับตรงนี้อันต้องขอฝากคุณลูกค้าทุกๆคนสักนิดหนึ่งด้วยนะครับก็คือฝากกดไลค์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็กดแชร์ในเรื่องของเวลาพวกเราไลฟ์ส่งไลฟ์สดอะไรพวกนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยเป็นกำลังใจกับพวกเราอีกหนึ่งอย่างนะครับ Subscribe นี่คือเรื่องใหญ่นะฮะคุณลูกค้ากดทีนึงเนี่ยเป็นการต่อหัวใจหรือว่าต่อในเรื่องของอายุเสียงขึ้นไปอีกเดือนหนึ่งนะครับตรงนี้ฝากคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้อันพาเจ้า ISUZU DMAX นะฮะ สามจุดศูนย์ ตัว S นะครับเป็นตอนเดียวเพลาลอยตัวโฉมพลิกโลกนะครับหรือว่าเป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยคราวนี้แล้วตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ช่วงล่างค่อนข้างสวยครับบอดี้รถค่อนข้างสวยแต่ต้องบอกกับคุณลูกค้าให้เข้าใจตรงนี้สักนิดนึงคือมันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ว่าเราอยากมาอัปเดตแล้วก็รีวิวในส่วนของตัวสภาพให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างน่าใช้ไหมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารับดูไปพร้อมๆกันนะครับส่วนของตัวสีนะครับจะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนตัวซี่เขี้ยวสองชั้นนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแต่หมอกคู่หน้าตรงนี้ยังไม่มีนะครับถ้าเกิดเราดูตัวรุ่นใหม่ๆตอนนี้ไว้แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่สนใจของหลายๆคนเยอะมากเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดแล้วว่ามันเป็นตัวสีพวกนี้หรือว่าใส่เป็นตัวเพลาลอยแต่อีกทีนึงอยากเปลี่ยนจากคอกมาใส่เป็นตัวตู้ทึบพวกนี้สามารถเลือกได้หลายแบบนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเราสามารถจัดทำตรงนั้นให้กับลูกค้าได้ไหมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะสำหรับเครื่อง สามพัน นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องบล็อกของโมเดลเก่านะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มในอัตราทดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเกียร์ก็จะเป็นเกียร์กระปุกแบบหก speed นะครับเครื่องสวยครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่หลวมนะฮะพวกไอทรงไอเสียอะไรงี้ไม่มีออกมงออกมาอะไรงี้ไม่มีแน่นอนครับรถสวยมากเครื่องเดิมแล้วก็ในส่วนของตัวสภาพอาจจะมีในเรื่องของฝุ่น คราบเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถเข้ามาใหม่ด้วยแต่ถ้าเกิดเราดูโดยรวมนะครับเอามาอัปเดตคุณลูกค้าได้ดูกันแบบสดๆเลยก็จะเป็นตัวคันนงคันหน้านะครับพวกแผ่นเพจหัวนงหัวน็อตทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานคือมันสวยมากๆนะครับคุณลูกค้าแต่มันติดอย่างเดียวก็คือ ส่วนของสภาพตรงนี้เนี่ยมันยังมีเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นอะไรแบบนี้บ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรถเข้าใหม่และเดี๋ยวเราทำความสะอาดคลีนตัวรถเสร็จเรียบร้อยอีกรอบนึงเดี๋ยวอันเอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นฮอยให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับยังไงก็รอติดตามดูกันได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเดิมโรงงานสีสวยเสมอกันจรดด้านท้ายนะครับแต่ว่าคันนี้เราใส่ตัวล้อแม็กให้ให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นตัว ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวพวกแบบลายล้อแม็กตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถมาเลือกเพิ่มเติมกันที่ร้านได้แล้วก็พวกแบบล้อตอนนี้เนี่ยงานใหม่ๆมันจะมีเข้ามาที่ร้านเราเยอะมากอย่างเช่นตัว ซี อี แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเก่ามันจะยังไม่มีออฟนะครับคือมันจะมีนิดเดียวไม่เยอะไม่ค่อยมีมิติของตัวรถเยอะมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวพวกแบบรุ่นใหม่ๆแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คุณลูกค้าส่วนใหญ่ชอบกันเยอะมาก ซี อี อาร์ อี อาร์ พี เอฟ วัน อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับถือว่าถ้าเกิดมีออฟขึ้นมานิดนึงตัวรถปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวมิติด้านข้างเลยสวยจริงๆนะครับอันนี้อ่านไม่ได้โกหกนะฮะถ้าเกิดสนใจนะครับเข้ามารับชมตัวรถที่ร้านเพิ่มเติมได้อีกทีนึงและเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับแล้วก็มีตัวกันทรงกันสาดอะไรงี้มีให้ครบหมดแต่ว่าคันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับคุณลูกค้าที่ตัวคอกมันติดตั้งให้มาจาก ตัวรถอยู่แล้วเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเหล็กแป๊บฟ้าเลยแต่ถ้าเกิดถามว่าใช้งานบรรทุกได้ไหมใช้งานได้แต่ไม่ได้ติดอย่างเดียวครับในเรื่องตัวความสวยงามหลายคนน่าจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราดูกันแบบเผินๆแล้วเนี่ยมันใช้ทำงานได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็พวกแบบตัวลงตัวล็อกอะไรเงี้ยถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวจะยกให้ดูขึ้นสักอันนึงแล้วก็ส่วนของตัว เพลานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย แล้วก็ล้อกระทะผ่าขอบ สิบสี่ นะครับส่วนยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ตรงนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เราเบิกให้กับผู้ลูกค้าใหม่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยางตัวติดรถของเก่าที่มันมาเนี่ยคือดอกมันไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับหรือว่าตัวยางมันไม่ค่อยสวยแล้วอันนี้คือเราก็เปลี่ยนใหม่กับคุณลูกค้าไปเลยเพื่อว่าถ้าเกิดเราดักทางตรงนี้ไปเลยคุณลูกค้าได้ไม่ต้องขอที่หลังด้วยถูกต้องไหมครับถ้าเกิดบางคนมาดูแล้วว่าเฮ้ยอันผมอยากได้ยางใหม่ด้วยได้ไหมอันนี้อันเปลี่ยนให้ไปเลยดีกว่าจบนะฮะแค่นั้นเองนะครับส่วนของตัวด้านข้างนี่สวยมากแต่ว่าจะมีในเรื่องตัวพวกแบบลงรอยอะไรอะไรอย่างนี้มั่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วน่าจะเคยเห็นในหลายๆคลิปอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัวรถเข้าใหม่เนี่ยอันจะทำเป็นพวกแบบโมงมาร์กอะไรอย่างนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อว่าพอเวลาที่เอาเอาไปเก็บงานรายละเอียดเนี่ยคือเราได้ไม่ต้องมาเดินดูนู่นเดินดูนี่คือเราดูแล้วเรียบร้อยมันเป็นประมาณนี้แค่นั้นเองนะฮะก็จะเป็นตัวจุดหนึ่งด้านข้างตรงนี้ตัวกระบะท้ายแค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือในทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะ เก้าสิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกคันหนึ่งก็ตอนนี้เนี่ย สามพัน ที่เป็นตัวเพลาลอยสำหรับตัว Minor Change มันจะมีตัวรถเข้ามาเยอะมากนะฮะมีสีเทาเป็นคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดแล้วก็มีตัวสีขาวอีกคันหนึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสะดวกที่จะไฟแนนซ์สะดวกที่จะซื้อสดหรือว่าอยากสอบถามในเรื่องของตัวโปรเสริมช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีฟรีค่าจัดค่าโอนและก็วันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน และก็ขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันอันนี้คือตัวโปรเสริมสำหรับตัวรถตอนเดียวนะครับเป็นในเดือนพฤษภาคมแบบนี้มีการต่ออายุในเรื่องของตัวโปรออกมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับก็จะมีตัวล็อกฝาท้ายตรงนี้มีให้ครบนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายตรงนี้ฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวล็อกฝาท้ายเนี่ยคือมันจะเป็นตัวล็อกแบบนี้ให้เลย ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีแบบนี้เข้ามาเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนมันก็จะเป็นตัวเหล็กเส้นเดียวธรรมดาถูกต้องไหมครับแต่ส่วนใหญ่คุณลูกค้าต้องการแบบนี้เนี่ยกันเยอะมากนะฮะคราวนี้เป็นตัวล็อกแบบนี้ให้เลยก็คือเราไม่น่าจะสับแล้วคือไว้ให้สับคันนี้โดยเฉพาะนะครับคือเราไม่ต้องมายุ่งแล้วตรงนี้ก็ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าพร้อมเลยตัวแม็กไลเนอร์หรือว่าพวกแบบกระบะด้านบนตรงนี้ก็มีการดามแล้วเรียบร้อยนะครับดามบนดามล่างแล้วก็ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย เสื้อเพลาสวยมาก โช้คไขว้ฝั่งละสองตัวแหนบฝั่งละสิบสี่แผ่นสาแหลกตรงเตงวุ้นเหล็กแล้วก็พวกแบบสกีกันน็อตขาดทุกอย่างมีให้กับผู้ลูกค้าครบหมดนะครับแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวกันชนท้ายนะครับหรือว่าพวกแบบกระบองด้านท้ายอะไรแบบนี้มีให้ครบนะฮะถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่จบและก็แจ่มมากถ้าเกิดใครที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับตรงนี้แล้วว่าคุณลูกค้าถ้าเกิดคิดในอีกมุมหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นตัวรถปีใหม่แบบนี้นะครับเราจะดูทั้งเป็นป้ายแดงด้วยหรือว่าเราจะดูทั้งเป็นมือสองด้วยอันนี้ไม่ว่ากันเงื่อนไขในการออกรถแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรือว่าในเรื่องของตัวราคาแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่สำหรับที่เราคืออะไรรถมันจบหมดทุกอย่างรถมันครบหมดแล้วเดี๋ยวเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับแล้วก็มีใบวิศวะรองรับให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าพวกแบบถ้าเกิดพวกนี้มันแหนบมันเกินแปดแผ่นยังไงเราก็ต้องลงให้อยู่แล้วพอเวลาที่เราไปคงไปขี่อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดโดนตำรวจเรียกมันจะได้แบบผ่านฉลุยได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือ body รอบนอกนะฮะทั้งคันเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของสภาพด้านในกันต่อนะครับสำหรับภายในตรงนี้ก็ตัวคอนโซลหน้าก็จะมีตัว แอร์แบ็ก นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ส่วนสำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้ยังเป็นแบบตัวโมเดลที่แล้วนะครับหรือว่าตัวรุ่นที่แล้วอยู่เป็นแบบหนึ่งดินธรรมดาเลยมีที่เสียบ ยู เอส บี มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ส่วนของระบบปรับอากาศตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับมีการเพิ่มในเรื่องของตัวพวกแบบสีทรงสีสันหรือว่าในเรื่องเฉดสีขึ้นมาให้มันดูแบบเงาเงาหน่อยให้มันดูแบบมีดีไซน์ที่สวยหรูขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็ก กระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวแล้วก็ตัว central lock รุ่นนี้มองข้างไม่ใช่แบบ manual แล้วนะครับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วอันนี้ถือว่าถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนเพราะว่าพอเวลาที่เราขับพวกแบบขึ้นทางด่วนที่เราไม่สะดวกที่จะเปิดตัวเปิดตัวประตูหรือว่าเปิดแบบตัวพวกแบบกระจกอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาก็อยากได้เป็นประมาณนี้หมดนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวการปรุงการปรับอะไรแบบนี้ด้วยมันก็จะได้สบายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็กุญแจนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจธรรมดามีดอกสำรองไหมมีกุญแจดอกสำรองให้ครับก็จะเป็นตัวธรรมดาทั้งสองดอกเลยแล้วก็สำหรับตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์กระปุกแบบหกสปีดนะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับในเรื่องตัวพื้นทงพื้นที่อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยหรือว่าการตกแต่งด้วยเฉดสีสีดำล้วนแบบนี้ถือว่าสวยมีเอกลักษณ์และก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบหกสิบต่อสี่สิบตรงนี้ก็จะนั่งได้สบายเลยนิ่มมากนะฮะตัวรถใหม่ๆพวกนี้คือเรา อาจจะต้องมีการคิดกันหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดถามอันนะครับอันจะบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยมันคือรถใกล้เคียงกับพวกแบบป้ายแดงอยู่แล้วครับแต่ว่าคราวนี้แล้วว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากดูแบบที่อันบอกในช่วงด้านท้ายก็คือจะเปรียบเทียบทั้งออกห้างป้ายแดงด้วยหรือว่าจะเปรียบเทียบทั้งดูเป็นตัวมือสองที่ร้านเราด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็คุ้มของคุ้มที่สุดอยู่แล้ว เราจะไปเสียเวลาเวลาเพิ่มส่วนต่างในเรื่องของตัวอุปกรณ์อื่นๆทำไมนะครับในเมื่อราคาเดียวแล้วก็คันนี้คือมันจบหมดทุกอย่างอันนี้คืออันจะแนะนำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวล้อมงล้อแม็กน็อตล้ออะไรเงี้ยคือเรามีให้ครบนะฮะคุณลูกค้าแต่เผอิญว่ายังไม่ได้ใส่ตัวน็อตล้อตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องถอดทำความสะอาดอีกอยู่ดีนะครับถ้าเกิดเราไปเอาตัวบล็อกลมยิงพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลงเป็นรอยเปล่าๆนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของด้านในนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีครับไป โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัว สามพัน พิโรเพลาลอยเข้าใหม่คันนี้นะครับสุดท้ายแล้วเราดูรายละเอียดทั้งตัวภายนอกแล้วก็ภายในกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาบ้างแล้วสำหรับคันนี้นะครับที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้ออาชีพรายได้ตรงนี้เราก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าคนซื้อทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่รายได้สุทธิเท่าไหร่มีบวกส่วนอื่นหรือว่าบวกส่วนต่างตรงอื่นอีกไหมตรงนี้มาสอบถามก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรดูไว้ก่อนได้แล้วก็อย่างที่อันบอกคือถ้าเกิดเราจะมองว่าถ้าเกิดเราจะมองทั้งเป็นตัวเลือกทั้งสองอย่างตรงนี้ลองมาตัดสินใจกันดูแล้วเดี๋ยวอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไงมาคุยกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับตัวรถตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ายังไม่เข้าใจรายละเอียดหรือว่าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมยังไง สอบถามอันเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวอันแนะนำเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ตัวรถเพลาลอยที่ร้านของเรานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดห้อยมันว่างจริงๆเราจะไปขึ้นห้อยกับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อที่ได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและก็คลิปหน้ามีรถรุ่นอะไรเข้าใหม่นั้นหรือว่ามีรถคันไหนมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นรอติดตามดูกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ